จงพากันตั้งใจฟังธรรมเทศนา วันนี้จะอธิบาย หัวข้อสองเรื่อง ไว้ใกล้นี่แหละไม่ต้องอื่นไกลอะไรหรอก คือความเกิดกับความดับเท่านั้นแหละ ข้อใหญ่ใจความ ไม่มีอะไรหรอกความเกิดกับความดับ แต่หากกว้างขวางมาก หมดทั้งโลกนี้จริงไม่เกิดกับดับเท่านั้น พูดง่ายๆ ของนิดเดียว แต่หากว่าความกินความกว้างขวาง คำว่าเกิด ก่อนหรือดับก่อน ดับแล้วยังค่อยเกิดหรือเกิดแล้วค่อยดับ ให้พิจารณาลองดูว่าอะไรเกิดก่อน อะไรดับก่อน คันหากว่ายังเวียนว่ายแต่เกิดอยู่เกิดกับดับ ก็เท่ากันราคาเท่ากัน ต่อเมื่อใด ยังไม่สิ้นกิเลส ตราบนั้นแหละความเกิดความดับเท่ากัน แต่โดยส่วนมาก คนเรานั้นชอบแต่เกิด ไม่ชอบดับ เห็นอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ๆ เข้าใจว่าของใหม่ ก็เลยชอบอกชอบใจ อย่างเด็กนี้เกิดขึ้นมา ชอบอกชอบใจ จูบชมซะจน ไม่ดีแหละ แต่เวลาดับไปเศร้าโศกเดือดร้อนวุ่นวาย ความไม่เห็นตามเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนั้น ความเป็นจริงแล้ว ถ้าไม่ดับมันก็ไม่เกิดไม่มีอะไรจะเกิด มันดับไปก่อนมันค่อยเกิด เราทุกคนเนี่ยนะ ที่อยู่นี่ด้วยกันทั้งนั้น มีใครบ้างที่จะไม่ดับ เรานั่งนี่ทั้งหมดนี่แหละ พิจารณาให้ถี่ถ้วนเนี่ย มันความดับทั้งหมดนี่ พูดกันง่ายๆว่า ตัวตายนั่น นั่นตัวจะอยู่ไม่มีหรอกพิจารณาตัวตายทั้งนั้น ต้นไม้ภูเขาสารพัดทุกอย่าง ต้นหญ้าต้น อะไรทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในพื้นปฐพีแผ่นดินอันนี้ ล้วนแต่เป็นของดับทั้งหมด ให้พิจารณาให้ดี ถ้าพิจารณาไม่ดีก็เพลิดเพลินลุ่มหลงมัวเมา แต่กับความเกิดนั่นแหละ ความอยู่เกิดแล้วมันอยู่ เห็นว่ามันอยู่ แล้วยินดีกับความอยู่ของความเกิดนั้น แต่แท้ที่จริงมันเสื่อม เกิดมันก็เสื่อมเลย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เพราะเกิดขึ้นมาพบในวันนั้นน่ะเวลานั้นน่ะขณะนั้นน่ะ ต้องเสื่อมไปในตัว แต่มันเสื่อมทีละน้อยละน้อย ถ้าหากพิจารณาเห็นความเสื่อม อย่างนี้เราจะไม่ประมาท ให้พิจารณาความ เสื่อมความสิ้นไปของ สังขารร่างกายทั้งตัวของเราและคนอื่น และสิ่งอื่นทั้งหมดในโลกอันนี้ เห็นเป็นสภาวะ เป็นอยู่อย่างนั้นทั่วทุกตัวตน จะไม่ประมาท จะมีสติอยู่ทุกเมื่อ เราพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตัวของเราเนี่ยไป พิจารณาความเสื่อมหากไม่เห็นก็พิจารณาของภายนอกซะก่อน ต้นไม้ เอาอย่างต้นง่ายๆต้นไม้ล้มลุกนั่นน่ะ ต้นพริกต้นเขือ ต้นมะกออะไรก็ตามแต่มันเกิดง่ายๆใหญ่โตเร็วน่ะ มันเกิดขึ้นมา มันก็เกิดไปหาความเสื่อม ที่แรกมันเกิดมา มีใบนิดเดียวแตกออกมา แล้วก็นี่มันเป็นใบออกมาแล้ว แล้วใบมันก็ค่อยแก่ขึ้นแก่ขึ้น จนเป็นต้นเป็นลำขึ้นมา แล้วเป็นกิ่งเป็นง่าออกมามันแก่ไป คำว่าแก่นั้นสมกับคำว่าแก่จริง คือมันแก่ไปหาความตาย คือไม่แก่ไปหาความดับ แก่ไปหาความสิ้นสูญ จึงเรียกว่าแก่ ในภาคอีสานเราเรียกแก่นะคือว่าลากไป ชักไปลากไปเรียกว่าแก่ ลากไปไหนแก่ไปไหนแก่ไปหาความตายเหมือนกัน ลากไปหาที่สุดเหมือนกัน เอาต้นนั้นเนี่ยต้นไม้เนี่ยเป็นตัวอย่างได้ก่อน มันความเห็นง่ายๆแล้วก็พิจารณาส่วนลึกเข้าไปอีกในส่วน ที่มันถาวรเข้าไปกว่านั้นอีกต้นไม้ที่มันมีหลายชนิด ต้นไม้ล้มลุก แล้วก็ต้นไม้ยืนต้นอีกแก่เหมือนกัน แก่ไปโดยลำดับจนกระทั่ง มีแก่นมีกระพี้ มีแก่นจนกระทั่งมีลูกมีผล แล้วก็มาหาตัวคนเรา ถ้าหาไม่เห็นตัวของเราก็เห็นตัวคนอื่นให้ก่อน เห็นคนแก่คนง่อมคนอื่นให้ก่อน เห็นความแก่ของคนนั่น เอาความแก่ที่มันไอ้ที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนั่นน่ะ สาวไปหา แต่เมื่อเด็ก แต่เมื่อยังหนุ่ม เมื่อคลอดออกมาทีแรกก่อน เสื่อมไปแปรปรวนไป สภาพ ชำรุดทรุดโทรมไป แล้วยังค่อยมาพิจารณาถึงตัวของเรา ถึงยังไงยังไงก็ดี ถ้าหากไม่ทำความเพียรภาวนา ไม่เห็นเด็ดขาด อันนี้พูดถึงเรื่องภาวนา ถ้าไม่ เกิดความรู้จากภาวนาแล้วไม่เห็นตามเป็นจริงเลย พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เห็นตามเป็นจริง เบื้องต้นยังให้ภาวนาเสียก่อน ให้จิตสงบเสียก่อน อบรมให้เป็นสมาธิเสียก่อน เมื่ออบรมเป็นสมาธิแล้ว มันน่าคิดเองหรอกมันคิดไปเองพิจารณาไปเองอ่ะ มันหากเกิดความสลดสังเวช ขึ้นในตัวของเรา สลดคืออะไร ใจมันหดหู่ แต่ไม่ใช่ใจเศร้าหมองใจเศร้าหมองกับใจหดหู่มันต่างหาก ใจหดหู่นั้น มันสลดสังเวชแต่มันคิดถึงตัวของเรา จะต้องเป็นอย่างนั้น แล้วมันหดหู่ลงไป เศร้าหมองเนี่ยคิดถึงเรื่อง ความแก่ความตายแล้วเศร้าโศกเสียใจ อะไรอาวรณ์กลัวเราจะเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นเลยเรียกว่า มีอะไรจะมั่นคงถาวรอยู่ได้ แต่เราไม่ได้คิดถึง มันยังค่อยไม่เห็นความจริงของมัน ความจริงว่ามันต้องทรุดโทรมไปทุกวัน เห็นแล้วเกิดคิดอย่างนี้นะต้องสลดใจ ว่าตนลืมตนหลงตัวเพิ่งมารู้เดี๋ยวนี้เอง เวลาล่วงเลยมานมนาน ไม่เกิดความรู้ความเข้าใจในตามเป็นจริงของมัน เหตุนั้นเนี่ยว่าการทำสมาธิภาวนา มีอานิสงส์มากเห็นชัดตามเป็นจริง ถ้าเห็นตามเป็นจริงแล้วสิ่งทั้งหลายนี้จะแปรปรวนไปก็ตาม จะดับสูญสิ้นไปก็ช่าง ตัวของเรานี่แหละเป็นเหตุตัวของเราเนี่ยเป็นตัวอย่าง ดับลงไปก็ มันเป็นสภาพของมันเป็นอยู่อย่างนั้น ใครห้ามก็ไม่ได้ใครบอกก็ไม่ฟัง มันเกิดขึ้นมามันต้องแปรปรวนอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เห็นตามเป็นจริง เราพิจารณาตามเป็นจริงเห็นตามเป็นจริงเราพิจารณาตามเป็นจริงแล้วก็หมดเรื่องกัน พระพุทธศาสนาสอนแท้ที่จริงนั้นสอนของจริงของสอนตามเป็นจริง มนุษย์คนเราเข้าใจผิดไป ไม่เห็นตามเป็นจริง ของเราตัวของตัวของเรานี่แหละไม่ใช่อื่นไกล อย่างอธิบายให้ฟังกันนี่แหละ ความเสื่อมความสิ้นไปเป็นธรรมดา มนุษย์สังขารทั้งปวงมนุษย์ที่เกิดมาเป็นอย่างนั้น แต่มันไม่เห็นตามเป็นจริงเพราะจิตไม่เป็นสมาธิภาวนา คนที่เป็นสมาธิภาวนาแล้วเห็นชัดตามเป็นจริงอย่างนั้นแล้ว ไม่มีหวั่นไหว นี่ไงพิจารณาความเกิดกับความดับพิจารณาดูอาการอย่างนี้แหละ เอาละ ตั้งใจ ทำสมาธิ ภาวนาให้ถึงให้จิตเป็นเอกคตาลมณ์เป็นเอกคตาจิตเอกคตาลมได้ก่อน อธิบายให้ฟังนั้นมันถึงจะเห็น ทั้งที่มันเป็นอยู่แต่ว่าไม่เห็น เพราะเหตุที่ต้นไม่ดี ต้นเราปลูกขึ้นที่แรกยังไม่ทันงาม ผลมันก็เลยไม่เห็น มันปลูกขึ้นมาแล้วเหมือนกับปลูกต้นหญ้าต้นไม้อะเนี่ย ปลูกต้นข้าวต้นอะไรก็ตามเถอะ นั้นปลูกแล้วก็เลยไม่ ได้หญ้าหญ้ามันรกคุมหมด มันก็เลยไม่มีผล ต้นมันก็ไม่ขึ้นซ้ำ ต้นคือสมาธิไม่แน่นนะไม่แน่นแฟ้น ต้นคือสมาธิ ไม่ตักไม่ลงหลักซะก่อน ให้เป็นหลักฐานได้ก่อน ลก ที่มันรกคืออะไร คือสัพพกิเลสทั้งปวงหมด มันคลุมอยู่ คลุมต้นของมัน ความแก้วข้องพัวพัน ยึดนั่นยึดนี่สารพัดทุกอย่าง จะเป็นดึงจะไปชักมันออกจะไปดายมันออก มันเท่าไหร่ก็ยังไม่ทันหมด บางทีดายหญ้าดาย เครื่องคุมมันออกก็ไม่ถึงตัวมันซ้ำไม่ถึงต้นหญ้าซ้ำไม่ถึงเครื่องคุมมันซ้ำ แล้วเราอยากจะได้แต่ผล อยากให้เห็นตามเป็นจริงมันก็เลยไม่เห็นสักที ของเหล่านี้แหละ มันแวดล้อมมันนี้ มันจึงมาเป็นสมาธิภาวนา ลองดูเดี๋ยวนี้ก็ได้ พอหลับตาลงพับตรงนี้มันวิ่งหนุน มันวิ่งไปทั่วทุกแห่งทุกหนนะ วิ่งไปทุ่งไปนาไว้วิ่งไปป่าไปเถื่อน วิ่งไปเลือกไปสวน วิ่งไปหาลูกหาหลานวิ่งไปหาบ้านหาเรือน ไปหมด มันเลยไม่เป็นสมาธิ เราทำมาสมาธิต้องตั้งใจสิ จะไปอะไรนั่งสมาธิอยู่นี่จะไปทำไม ของอันนี้ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับมันหรอก ไม่เกี่ยวข้องกับมันมันก็อยู่นั่นแหละมันจะเป็นอะไรมาถ้าเกี่ยวข้องมันก็ไม่เป็นอะไรให้ดอก เรานั่งภาวนาสมาธินี่มันจะไป เป็นประโยชน์อะไรไปยุ่งกับมัน เวลานี้จะทำสมาธิ ตัดบทมันลงซะก่อน อย่าไปเกี่ยวข้องกับมันเลย ทำให้เป็นสมาธิซะก่อน เลิกคิดเลิกนึก สงบลงคงที่ ให้เข้าถึงใจ ความกลางความว่างเปล่า ความไม่นึกคิดความไม่คิดอะไรไม่สงสัยอะไร ตัวที่เฉยตัวเป็นกลางนั่นแหละ เข้าถึงตัวนั่นน่ะ มันก็ง่ายลงไปนิดเดียวนั่นเอง สอนให้เอาง่ายๆเอาตรงนั้นน่ะให้ทำง่ายๆตรงนั้นน่ะ เอาตรงกลางนั่นเสียก่อน มันกลางตรงไหนก็เอาตรงนั้นน่ะไม่คิดไม่นึกไม่ส่งไม่สาย แล้วส่งหน้าส่งหลังไม่คิดโน่นคิดนี่ไม่ปรุงไม่แต่ง ไม่ปรุงไม่แต่งมันก็หยุดทันที มันจะไปไหน ก็เป็นสมาธิ เมื่อเป็นสมาธิแล้ว ให้อยู่สักพักหนึ่งแล้วอยู่นานๆได้เท่าใดก็ดี ถ้ามันเป็นบ่อยๆให้มันชำนิชำนาญ มันคิดก็ได้ มันไม่คิดก็ได้ มันจะคิดก็รู้จักว่ามันคิดอยู่ มันไม่คิดก็รู้จักว่ามันไม่คิดเฉยๆอยู่ ก็รู้จักว่าเฉยๆบอกบังคับมันได้ นั่นแหละจึงจะเป็นใจของเรา เราบังคับไม่ได้เป็นใจของเรา มันพาเราวิ่งว่อน วิ่งหน้าวิ่งหลัง ตลบตะแลงสารพัดทุกอย่าง อันนั้นไม่เป็นตัวของตน ถ้าเราบังคับใจได้แล้วมันก็เป็นตัวของเราทันที มันก็เป็นสมาธิ คราวนี้เอาละจะคิดยังไงก็เอา จะพิจารณา ความเกิดของเราเอาเถอะ ชัดขึ้นมาเลยทีนั้น ความสงบนั้นมันเป็นธรรมเป็นบทบาทให้เกิดธรรม ถ้าไม่สงบแล้วก็ไม่พิจารณาแล้วก็ไม่เป็นธรรมทั้งหมด มันเป็นเรื่องโลก จิตไม่หยุดไม่ยั้งจิตไม่หยุดไม่อยู่มันเป็นเรื่องโลก เราสร้างมานานแล้วแหละสร้างโลก หลายภพหลายชาติก็คงสร้างมาแล้วถึงว่าเราไม่รู้ก็คงสร้างมาแล้วเหมือนกัน พอรู้ได้ในปัจจุบันชาตินี้ มันเคยชินว่ามันยังค่อยไปทางโลกมากกว่าทางธรรม นั่นเรียกว่าเราสร้างมาแล้วในชาตินี้ก็สร้างมามากก็มาก ในทางธรรมเราสร้างน้อยนิดเดียว คือให้พิจารณาเป็นธรรม คือมันหยุดอยู่แล้วก็พิจารณาเป็นธรรม อย่างความเกิดความดับพวกนี้แหละ มันจะเห็นที่ไหน คนทั้งโลกทั้งบ้านทั้งเมืองมันไม่ได้ทำภาวนาทำที่ไม่เห็นหรอกเห็นก็เพียงแต่สักครู่เฉยๆน่ะ ถ้าไม่ทำสมาธิอย่างนี้อย่างที่ว่านี่แล้ว ไม่เห็นตามที่จริงหรอก เหตุนั้นยังทำสมาธิให้แน่วแน่